ฟรีแลนซ์หรืออาชีพอิสระกู้ซื้อบ้านอย่างไรให้ผ่านฉลุย คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ธรรมชาติของอาชีพอิสระถือว่ามีความไม่แน่นอนสูงอยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีหลักฐานอะไรมาช่วยยืนยันรายได้และสถานะของการทำงานได้อย่างชัดเจน แม้จะมีรายรับแสดงใน statement ย้อนหลังทุกเดือนก็จริงค่ะ แต่มันยังไม่พอนะ ดังนั้นการกู้ซื้อบ้านของฟรีแลนซ์จึงมีขั้นตอนที่ซับซ้อนและยิบย่อยมากกว่าการกู้ซื้อบ้านของพนักงานประจำค่ะ ในการเตรียมเอกสารยื่นกู้ให้พร้อมจะแบ่งเป็น สอง ส่วน คือเอกสารพื้นฐาน การใช้ยื่นกู้สินเชื่อบ้าน และเอกสารที่ต้องยื่นเพิ่มเติมเฉพาะกลุ่มผู้ทำงานอิสระหรือฟรีแลนซ์จะประกอบไปด้วย หนึ่ง statement ย้อนหลังอย่างน้อย หก เดือนถึง หนึ่ง ปี หากรับรายได้จากหลายบัญชีก็ควรรวบรวมให้ครบทุกธนาคารค่ะ สอง การยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือภงดเก้าสิบ เมื่อถึงรอบยื่นภาษีประจำปี ฟรีแลนซ์จะต้องยื่นแบบภงดเก้าสิบ จากนั้นเข้าสู่กระบวนการคำนวณของระบบจัดการภาษีของกรมสรรพากรค่ะ เป็นเอกสารที่ระบุว่าเราต้องเสียภาษีในอัตราเท่าไหร่ หลังจากกรอกข้อมูลรายได้ประจำปีไปแล้ว โดยจะสัมพันธ์ไปกับใบห้าสิบทวิ สาม ใบเสร็จรับเงินชำระภาษีประจำปี กรณีที่รายได้ไม่ถึงเกณฑ์จ่ายภาษี แต่มีการยื่นแบบก็ได้รับใบเสร็จเช่นเดียวกันค่ะ สามารถสั่งพิมพ์ออนไลน์จากเว็บไซต์กรมสรรพากรได้เลย สี่ หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายตามมาตรา ห้าสิบ ทวิ คิดว่าเอกสารนี้หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกันดีค่ะ เพราะเป็นเอกสารที่ฝั่งนายจ้างจะต้องออกให้เราหลังจากทำงานเสร็จแล้วก็มีการเบิกจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ในเอกสารจะระบุจำนวนเงินค่าจ้าง และแสดงยอดหักเงินภาษีณที่จ่ายนะคะ ห้า ใบสัญญาจ้างงาน บางกรณีบริษัทผู้ว่าจ้างจะมีสัญญาให้ฟรีแลนซ์เซ็น จะมีทั้งระบุระยะเวลาของโปรเจกต์หรืออาจจะไม่มีก็ได้ ลำดับที่ หก เอกสารอื่นๆ ฟรีแลนซ์สามารถเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนำไปยื่นเพิ่มเติมได้ ทีนี้นอกจากการเตรียมเอกสารให้พร้อมแล้ว การยื่นแบบและจ่ายภาษีอย่างถูกต้องทุกปี ทำการเงินให้มีสภาพคล่องไม่มีหนี้สินหรือเครดิตบูโร เลือกซื้อบ้านจากโครงการที่มีความน่าเชื่อถือ ก็สามารถทำให้ฟรีแลนซ์มีโอกาสยื่นกู้กับธนาคารได้อย่างผ่านฉลุยแน่นอนค่ะ